ใครมันมือบอลเนี่ยฮะ เดินผ่านไปไหม
ถ้ามันกลัวไปเข้ามา
กลัวไหมล่ะเมย์ แม่ยังไม่ได้ถ่ายเลยนะเมย์ ถ่ายให้แม่ด้วย
ไป ถ่ายถ่ายถ่ายแม่ถ่าย
ไม่เมื่อกี้อะแม่ยังไม่ได้ถ่ายให้เธอเลย
อ๋อเหรอ
<laughs> ก็บอกว่าแม่ยังไม่ได้ถ่ายเลยนะเมย์แม่กำลังปรับแสงอยู่
เอาหู
<laughs> โอเค ถ่ายมาทางนี้ด้วย
ถ่ายแบบฮะอะไรประมาณเนี้ยแม่ ถ่ายถ่าย ตอนแขวน จำ
อ่ะ
อืม
ถ่ายให้แม่